Welcome to FINNOMENA Podcast. Unlock your investment potential.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Holy Grail Investor อีกครั้งนะครับ รายการที่จะพาทุกคนนะครับไปเจาะลึกเกี่ยวกับมุมมองปรัชญา แนวคิด แล้วก็ของนักลงทุนระดับ World Class นะครับ ก็วันนี้ก็ทำการ work from home นะก็อาจจะมีเสียงนกหรือว่าเสียงกวนใจอื่นๆมาด้วยนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็ EP นี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง นักลงทุนอีกคนหนึ่งนะครับ ที่มีกลยุทธ์การลงทุนที่ไม่ซับซ้อนนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ง่ายเสียจนหลายๆ คนอาจจะ คิดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะครับ คนคนนี้ก็คือคุณโจเอลกรีนบลัตนั่นเองนะครับ คุณโจเอลกรีนบลัตคือใครนะครับ คุณโจเอลกรีนบลัตก็คือผู้ก่อตั้งบริษัทจัดการสินทรัพย์นะครับ Gotham Asset Management นะครับ และจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวาร์ตันนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัย Ivy League ของสหรัฐ หรือมหาลัยอันดับต้นๆ นั่นแหละครับ มหาลัย top ๆในสหรัฐเนาะ คุณโจเอลกรีนบลัตเนี่ยเริ่มบริหารกองทุน Gotham นะครับด้วยเงินทุน 7 ล้านเหรียญนะครับ โดยมีเงินทุนหลักๆ มาจากราชาตราสารหนี้เก็งกำไรในอดีตนะครับ อย่างคุณไมเคิลมิลเคนนะครับ ซึ่งกองทุนของเขาสามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึง 50%ต่อปี หรือ 30%ต่อปี หลังจากหักค่าธรรมเนียมในช่วงปี 1985 ถึง 1994 เลย จากการลงทุนใน Special Situation นะครับ ก็ Special Situation เนี่ยก็คือ อาจจะเป็นเหตุการณ์พิเศษนะครับที่เกิดขึ้น อย่างเช่นการ spin off ของบริษัทใหญ่ๆ หรือว่าการมีทำบริษัทแยกออกมาอีกทีนึง หรือการปรับโครงสร้างองค์กรใหม่นั่นเอง ซึ่ง ไอ้พวกบริษัทเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีคนสนใจนักนะครับ ก็อาจทำให้ราคาไม่พุ่งสูงมาก แล้วก็มีทีม management หรือทีมผู้บริหารที่ดีอยู่แล้วนั่นเอง แล้วก็ซอยย่อยออกมาอีกทีเนาะ โดยในช่วงปี 1995 นะครับ ถึงปี 2009 กองทุน Gotham ไม่ได้เปิดให้นักลงทุนภายนอกเข้ามาลงทุนเพิ่มนะครับ ก็คือเป็นกองทุนปิดนั่นเองนะครับ และในปี 2000 กองทุน Gotham ก็ได้สร้างปรากฏการณ์อย่างการช่วยไมเคิลเบอร์รี่นะครับ นักเก็งกำไรในตำนานนะครับ ผู้สร้างชื่อจากวิกฤตซับไพรม์นะครับ ด้วยการเข้าลงทุนใน Scion Capital Fund ถึง 25% นะครับ จนลงทุนถึง 100 ล้านเหรียญในปี 2006 เลยนะครับ ครับ หลายๆคนก็ช่วงนี้ก็อาจจะได้ยินเรื่องราวของคุณไมเคิลเบอร์รี่บ่อยนะครับ ก็เขาออกมาเตือนเรื่องฟองสบู่เนาะ ก็เขาบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยคนนะบอกว่าเขาทำไมไม่พูดอะไรเลยจริงเขาพูดแล้วก็ไม่มีคนฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ คราวนี้เขาก็ออกมาพูดอีกทีนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ กลยุทธ์ที่น่าสนใจของคุณโจเอลกรีนแบลตเนี่ยก็มีชื่อว่า Magic Formula นะครับ Magic Formula คืออะไร Magic Formula ก็คือกลยุทธ์การลงทุนจากคุณโจเอลกรีนแบลตนะครับ นักลงทุนแนว VI นั่นเอง ซึ่งหลักการของกลยุทธ์ที่ว่าก็คือการนำสัดส่วนทางการเงินต่างๆ ที่ใช้วัดคุณมูลค่ามาคัดเลือกผ่านระบบข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ลงทุนผ่านหุ้นที่เข้ากฎเกณฑ์ใน 20-30 อันดับแรกนะครับ และไม่ใช้การวิเคราะห์story ธุรกิจเลยก็เข้าแก๊ปของคุณเบนจามินเกรแฮมเนอะที่ ไม่เชื่อในผู้บริหารนะครับ อันนี้ ส่วนตัวใช่ครับ แล้วก็หรือการวิเคราะห์ในเชิงพื้นฐานเลย หรือจะเรียกได้ว่าเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่เรียบง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ ขั้นตอนการเลือกหุ้นผ่าน Magic Formula นะครับ ขั้นตอนการเลือกหุ้นของ Joel Greenblatt เนี่ยเป็นขั้นตอนที่ง่ายมากๆ แล้วก็ง่ายอย่างน่าเหลือเชื่อจนไม่น่าเชื่อเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็คือเขาเลือกหุ้นจากเกณฑ์บางส่วนนะครับ ที่เขาตั้งขึ้นมาก็หลักๆแล้วก็มีแค่ 2 ส่วนนั่นแหละ ซึ่งก็คือปัจจัยทางด้านราคานะครับ แล้วก็ปัจจัยในเรื่องของศักยภาพในการใช้ทุนจนสร้างผลตอบแทนได้อย่างคุ้มค่านะครับ หรือหากจะพูดกันง่ายๆเนี่ยสองปัจจัยนี้ก็คือตัว earning yield นั่นเองนะครับ ไอตัวส่วนกลับ PE เนี่ยแหละ แล้วก็ สัดส่วน ROC หรือ ROIC นั่นเองนะครับ ก็คือ Return on Capital หรือว่า Return on Investment Capital นั่นเอง ครับ โดยกลยุทธ์ของคุณ Joel Greenblatt เนี่ยจะใช้สำหรับการหาหุ้นที่มีมูลค่าถูก แล้วก็บริษัทที่ดีนะครับ โดยมีปัจจัยหนุนอย่างมูลค่าเป็นตัวขับเคลื่อน และชื่นชอบการลงทุนใน Special Situation นะครับ อย่างที่ได้บอกไว้ตอนแรกนะพวก Spin Off พวกสถานการณ์พิเศษต่างๆนะครับ ที่ทำให้ราคาหุ้นสามารถฟื้นตัวกลับมาได้ แล้วก็ทำกำไรผ่านหุ้นที่มีมูลค่าต่ำนะครับ ก็คือ Special Situation เนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นการ Spin Off เสมอไปนะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ราคาหุ้นลงมาจากเหตุการณ์พิเศษบางอย่างนะครับ ที่ทำให้ตลาดเกิดการปรับฐานนะครับ โดยตัวอย่างสถานการณ์พิเศษที่ว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้หุ้นเกิดแรงกดดันเทขายต่างๆ เช่นโควิด-19 ล่าสุดเลยนะครับ หรือจากข่าวและวิกฤตต่างๆ โดยกลยุทธ์ของคุณโจเอล กรีนบลัตเนี่ยจะช่วยในการหาหุ้นที่มีแนวโน้มฟื้นตัวกลับมาได้นะครับ หรือจะเป็นการ spin-off จากหุ้นใหญ่ๆที่มีพื้นฐานที่ดี มีทีมผู้บริหารที่แข็งแกร่ง รวมไปถึงการปรับโครงสร้างองค์กรต่างๆนะครับ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึง part หลักกันแหละ ก็คือ part ของกลยุทธ์นั่นเองว่ากลยุทธ์ของเขามีอะไรบ้างก็สรุป ให้มาฟังกันง่ายๆนะครับภายใน 9 ข้อนั่นเองนะครับ ก็ข้อแรกของ Magic Formula เลยนะครับ หุ้นที่เลือกต้องมีมูลค่าตลาดที่มากกว่า 100 ล้านดอลลาร์นะครับ มูลค่าตลาดหรือภาษาอังกฤษก็คือ Market Cap นั่นเองนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยราวๆก็คือ 3,000 ล้านบาทนะครับ หรือเรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่มีขนาดเล็กมากๆ ไปจนถึงหุ้นใหญ่ได้เลยทีเดียว โดยเกณฑ์ ของหุ้นเล็กเนี่ยมูลค่าตลาดมันจะอยู่ที่ราวๆ300 ล้านเหรียญนะครับถึง 2,000 ล้านเหรียญ แล้วก็หุ้นไซส์เล็กมากๆ ก็จะอยู่ที่ 50 ล้านเหรียญถึง 300 ล้านเหรียญนะครับ ครับผมก็เลือกได้ตั้งแต่หุ้นไซส์เล็กมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาข้อที่2เนี่ยต้องไม่นับรวมนะครับหรือลงทุนในหุ้นกลุ่มการเงินหรือกลุ่มสาธารณูปโภคนะครับ ส่วนกฎข้อที่ 3 ก็คือไม่นับรวมหุ้นต่างประเทศนะครับ ก็ต่างประเทศในที่นี้ก็ ของเขาก็คือเขาเป็นคนอเมริกันเนาะก็ต้อง เขาก็แนะนำให้สกรีนเฉพาะในหุ้นอเมริกาเนาะ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ หา earning yield หรือส่วนกลับ PE นะครับที่ใช้วัดผลตอบแทนออกมา ซึ่งทำได้โดยการนำ EBIT นะครับมาหารกับมูลค่าของกิจการนั่นเองนะครับ EBIT ก็คือ earning before interest and tax นะครับหรือกำไรก่อนที่จะหักดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ แล้วก็ภาษีนั่นเองนะครับ ข้อที่ 5 ก็คือหา ROC นะครับหรืออัตราส่วนผลตอบแทนจากเงินทุนซึ่งทำได้โดยการนำ EBIT มาหารกับ สินทรัพย์ถาวรพวกตึกที่ดินโรงงานต่างๆนะครับบวกกับเงินทุนหมุนเวียนสุทธิซึ่งคิดได้จากการนำสินทรัพย์หมุนเวียนมาหักลบกับสินทรัพย์หมุนเวียนในส่วนของเจ้าหนี้การค้าและค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะครับ ข้อที่ 6 ก็คือจากนั้นเนี่ยเขาจะนำสัดส่วนที่ได้ทั้ง2ตัวเนี่ยมาใช้จัดอันดับหุ้นในการเลือกลงทุนนะครับโดยเลือกบริษัทที่มี earning yield และ ROC สูงที่สุดนะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับก็คือดู earning yield ดู ROC นะครับแล้วก็ ขั้นแรกเนี่ยสแกนด้วย market cap ก่อนนะว่ามีเท่าไหร่เนาะแล้วก็สแกนออกด้วยหุ้นกลุ่มการเงินที่เป็นวัฏจักรนะครับแล้วก็หุ้นกลุ่มสาธารณูปโภคนะครับแล้วก็ลงทุนเฉพาะภายในหุ้นอเมริกานะครับสรุปง่ายๆก็ ฟังแล้วก็คือแบบง่ายๆ simple simple เลยนะครับก็ บางทีในการลงทุนที่ดีมันไม่ต้องซับซ้อนอะไรก็ได้เนอะแล้วก็ทำผลตอบแทนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยวตอนช่วงหลังเนี่ยผมจะมีพูดถึงผลตอบแทนของเขาด้วยนะครับถึงแม้ช่วงผ่านมาเนี่ยอาจจะ laggard ไปนิดนึงนะครับ ต่อมาตอนที่ข้อที่ 7 กันเลยลงทุนในบริษัทที่มีอันดับอยู่ในช่วง 20-30 อันดับแรกนะครับโดยเปิด position จำนวน 2-3 position ต่อเดือนนะครับและทำอย่างนี้ต่อเนื่องเป็นเวลา 1 ปีก็จะเรียกได้ว่าเป็น DCA รูปแบบหนึ่งก็ได้เนาะ ส่วนข้อที่ 8 ก็คือในทุกๆปีนะครับให้ทำการปรับสมดุลของพอร์ตโดยการ เอาหุ้นที่ผลตอบแทนไม่ดีเนี่ยขายทิ้งนะครับ1สัปดาห์ก่อนปิดปีนะก็นี้ก็จะได้ผลประโยชน์ทางเรื่องภาษีนะก็เรา book เป็นขาดทุนเนาะก่อนจ่ายภาษีเราก็เอาไอ้ส่วนที่ขาดทุนเนี่ยมาหักกับกำไรหรือรายได้ของเราก็ได้เนาะ ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ขายหุ้นที่ทำกำไรได้1สัปดาห์หลังปิดปีเนาะ ส่วนข้อที่9เนี่ยทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆปีนะครับเป็นเวลาอย่างน้อย5ปีถึง10ปีหรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของกลยุทธ์ Magic Formula นะครับ ในส่วนถัดไปเนี่ยเราจะ มาดูกันสักนิดนึงนะครับว่าผลตอบแทนย้อนหลังของกลยุทธ์ Magic Formula เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับแต่ช่วงพีคๆเลยที่เขาได้ผลตอบแทนมาเนี่ยก็หากทำตามกลยุทธ์ดังกล่าวในช่วงปี 1988 ถึงปี 2004 นะครับด้วยกลยุทธ์ Magic Formula นะครับจะสร้างผลตอบแทนได้ถึง 30% ต่อปีแบบทบต้นเลยนะครับ หรือจะพูดได้ว่าสามารถเปลี่ยนเงินลงทุน 10,000 ดอลลาร์ให้กลายเป็นเงินราวๆล้านดอลลาร์ได้ในปี 2009 ในเวลาราวๆ 20 ปีเท่านั้นนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยผลตอบแทนในช่วงล่าสุดนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันยังตามหลัง ตลาดอยู่นะครับก็ตามหลังดัชนีหุ้นสามัญประจำบ้านนะครับอย่าง S&P 500 อยู่พอสมควรเลยโดยกองทุนให้ผลตอบแทนรายปีนับตั้งแต่จัดตั้งอยู่ที่ 12.05% นะครับเทียบกับดัชนีหุ้น S&P 500 ที่ทำได้ 15.07% นะครับ แต่โดยรวมทั้งหมดเนี่ยมี ไอ้กลยุทธ์นี้เนี่ยถ้าทำตามเนี่ยจะมีผลตอบแทนสะสมนับตั้งแต่จัดตั้งอยู่ที่ 79.93% เทียบกับดัชนีที่ 106.53% ซึ่งอาจมีเหตุผลจากการที่ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นเติบโตเนี่ยมีผลงานที่โดดเด่นนะครับกว่าการลงทุนในหุ้นมูลค่าซึ่งมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ เมื่อไม่นานนี้เนาะก็คือหุ้นมูลค่ามันยังตามหลังอยู่นะก็อาจจะต้องพิสูจน์นะครับในกรอบ time frame ที่ยาวๆเนาะ ใช่ ส่วน part ปิดท้ายเนี่ยก็ขอจบด้วย quote หรือว่า คำคมนะครับจากคุณโจเอล กรีนบลัตนะครับที่ผมมองว่าน่าจะค่อนข้างมีประโยชน์เลยเนาะ คำคมแรกก็คือ the strategy of putting all your eggs in one basket and watching that basket is less risky than you might think นะครับ ก็คือว่ากลยุทธ์อย่างการลงทุนแบบกระจุกตัวเนี่ยอาจจะเสี่ยงน้อยกว่าที่คุณคิดนะครับ อันนี้ก็ขยายความเพิ่มสักนิดหนึ่งนะ บางทีเนี่ยมันจะมีไอ้ theory ที่ เราควรกระจายการลงทุน กระจายการลงทุนในสินทรัพย์ หรือการ diversification นะครับ ซึ่งการ diversification เนี่ยเราก็จะเอาไอ้สินทรัพย์หลาย ๆ แบบเนี่ยมารวมกันอย่างเช่นเอาตราสารหนี้เอา REIT ที่เป็นอสังหานะครับกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็เอาหุ้นนะครับ แล้วก็เอาอื่น ๆ ต่าง ๆ เยอะแยะมากมายเนี่ยมารวมกันเนี่ยอาจจะเสี่ยงมากกว่า การลงทุนแบบกระจุกตัวด้วยซ้ำนะครับ ก็อันนี้ก็เสริมนิดนึงนะครับ ก็เหมือนกับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาเคยพูดไว้ว่าการลงทุนเนี่ยบางทีมันไม่ต้องลงทุนอะไรหลายตัวมาก คุณแค่เข้าใจลงทุนในธุรกิจที่คุณเข้าใจอย่างแท้จริงนะครับ เขาขายอะไรไส้ในมีอะไรบ้าง value ของเขาคืออะไรนะครับ อันนี้ก็อาจจะเพียงพอแล้วเนอะแล้วก็ผู้บริหารเข้าใจทุกอย่างของธุรกิจ ซึ่งเราไม่ต้องการจำนวนหุ้นหรือการลงทุนที่ มากมายขนาดนั้นนะครับ ก็บางทีการลงทุนแต่ในสิ่งที่เข้าใจเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ ต่อไปมาต่อกันที่quote ที่ 2 นะครับ Choosing individual stocks without any idea of what you are looking for is like running through a dynamite factory with a burning match. You may live, but you're still an idiot. ก็คือว่าการเลือกหุ้นรายตัวโดยที่คุณไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับมันเลย มันเหมือนกับการที่คุณวิ่งเข้าไปในโรงงานผลิตไดนาไมต์กับไม้ขีดไฟนะครับ ซึ่งคุณ อาจจะรอดก็ได้นะ แต่คุณก็ยังดูโง่อยู่ดี ก็คือว่า ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือถ้าเราลงทุนในหุ้นรายตัว เราเพิ่ม conviction หรือว่าความเข้มข้นเนี่ยปกติเราลงทุนกระจายใช่ไหมแต่เราเลือกความเข้มข้นตัวเดียวเรา bet ไปเลยเนี่ยหรือ 2-3 ตัวเนาะ แล้วคุณเนี่ยไม่ได้เข้าใจมันเลย มันก็เหมือนกับการที่คุณเล่นพนันนั่นแหละ ถ้าแปลง่ายๆนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลย ต่อมามาที่quote ปิดท้ายนะครับ So one way to create an attractive risk-reward situation is to limit downside risks severely by investing in situations that have a large margin of safety.
The upside, while still difficult to quantify, will usually take care of itself. In other words, look down, not up, when making your initial investment decisions. If you don't lose money, but most of the remaining alternatives are good ones. ก็คือว่าทางเลือกหนึ่งนะครับในการเฟ้นหาผลตอบแทนเทียบความเสี่ยงที่คุ้มค่านะครับ ก็คือ ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทน ในช่วง upside เนี่ยมีโอกาสที่จะไปได้สูงนะครับ ก็คือการจำกัดความเสี่ยงขาลงผ่านการลงทุนผ่านการลงทุนนะครับ ขออภัยด้วยที่ให้ส่วนเผื่อความปลอดภัยที่สูงนะครับ ส่วนเผื่อความปลอดภัยก็อธิบายไปหลาย EP แล้วเนอะก็คือ ช่วงที่ราคาหุ้นมันลงเนี่ยหุ้นบางตัวอาจจะมีมูลค่าหรือ value ที่ต่ำลงนะก็ช่วยให้ส่วนเผื่อความปลอดภัยได้นะครับ ก็คือจะช่วย limit ความเสี่ยงขาลงนั่นแหละ ยิ่งลงเยอะเท่าไหร่ความเสี่ยงขาลงก็ยิ่งน้อยเท่านั้น แล้วก็ โอกาสในการได้ผลตอบแทนในช่วงขาขึ้นก็จะสูงขึ้นเนาะ แล้วก็แน่นอนว่าในช่วงขาขึ้นมันเป็นเรื่องยากที่จะคาดการณ์นะครับ ว่าคุณจะไปถึงไหนไป new high เมื่อไหร่อะไรนะครับ แต่มันก็จะอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองนะจากสถิติที่ผ่านมานั่นเองว่าตลาดหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือวิ่งเป็นขาขึ้นตลอด หรืออีกนัยหนึ่งมองหุ้นตอนมันลงไม่ใช่ตอนที่มันขึ้นนะครับ หากตัดสินใจที่จะลงทุนในอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าคุณไม่เสียเงินลงทุน คุณก็จะมีทางเลือกมากขึ้นนะครับ ก็คือเงินต้นสำคัญที่สุดนั่นแหละ สำหรับ Holy Grail Investor นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ที่สุดของแหล่งความรู้สู่แพลตฟอร์ม และการให้คำปรึกษาด้านการลงทุน กับ FINNOMENA ที่เดียวที่ให้ประสบการณ์การลงทุนที่ครอบคลุมมากที่สุด สู่การปลดล็อกศักยภาพการลงทุนที่ปลอดภัยเท่ากับธนาคาร มีความเป็นกลางในการเลือกกองทุนรวม และการให้คำปรึกษา เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักลงทุน เผยศักยภาพการลงทุนได้แล้ววันนี้ที่ finnomena.com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FINNOMENA ได้ทั้ง iOS และ Android FINNOMENA Unlock Your Investment Potential.